ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ บ่ายวันเสาร์ ครับ ในวันที่การเมืองและก็การสงครามร้อนระอุมากๆนะครับ เราก็ยังไม่ทิ้งที่จะรีวิวนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทหารไทยนะครับ ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างดีนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเมืองไทยมีจริงนะครับ เราไม่เคยทำอะไรใครก่อนนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องผ่านไปด้วยดีนะครับ โอเค นะครับ ผมก็ต้องทำหน้าที่ของผม เช่นเคยครับ วันนี้รถสวยเข้าใหม่ครับ X วัน ยี่สิบ ดี Xline ตัวนี้เป็น Lci เรียบร้อยแล้วครับ ได้กำลังม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แต่ใช้งานจริงอยู่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร สบายๆนะครับ ก็ก่อนที่จะไปดูตัวว่ารถสวยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราเล่าประวัติกันคร่าวๆนิดนึงครับ รถคันนี้เราไปรับมาจากแถวสมุทรปราการนะครับ ลูกค้าซื้อมาออกจากศูนย์ บี เอ็ม Thailand มกราปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ และที่สำคัญคันนี้ได้ บี เอส ไอ สิบ ปีนะครับ เพราะฉะนั้นเหลืออีกยาวๆครับ และเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไมล์น้อยแค่ไหนสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลคันนี้ครับ สีเทาคันนี้ผมบอกไว้เลยนะครับ ว่าในตลาดมีน้อยมาก เพราะส่วนใหญ่เป็นขาวดำนะครับ ถ้าใครหาอยู่สีเทาคันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในคันที่ดีที่สุดในตลาดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าสวยแค่ไหน ไป ครับ มาเลยครับ มาเปิดดูนะครับ โอเคครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า มาพร้อมกับระบบ Twin Power Turbo ครับก็มันไม่ต้องห่วงเลยครับ ประหยัดน้ำมันแบบสุดๆกันไปเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ การที่เราไปตัดสินใจรถคันนี้เนี่ย ลูกค้าเนี่ย มั่นใจว่ารถเขาเนี่ยดีมากนะครับ เราไปรับมาจากโรงงานครับเป็นเจ้าของโรงงานที่สมุทรปราการนะครับ จีบมาอยู่เกือบ สาม เดือนนะครับ กว่าเขาจะยอมลงราคาแล้วขายให้เราในราคาที่เหมาะสมนะครับ เราก็เลยตัดสินใจซื้อมานะครับ โอเคนะครับ แน่นอนครับ ตามสไตล์ WB สามหก garage รถใหม่ต้อง น็อตเดิมไม่มีขยับนะครับน็อตแก้มเดิมไม่มีขยับนะครับ ไฟหน้าเดิมตรงปีนะครับ ภายในสวยๆอย่างนี้พวกสติกเกอร์นะครับ พวกรอยแต้มสีทุกอย่างตรงทุกอย่างนะครับ ไม่มีรอยไขใดๆทั้งสิ้น นะครับ ไล่ตามนิ้วผมมาเลยนะครับ นี่ก็ไฟหน้าเดิมนะครับ น็อตเดิมน็อตเดิมนะครับ สติกเกอร์ฝากระโปรงเดิมนะครับ เดิมอยู่ครบสังเกตดูนี่ง่ายๆเลย ไม่มีการไขอะไรเลย นะครับ เห็นไหม เนียนกริบ นะครับ ปิดฝาลงมานะครับ เบาๆ สีเดิมบางทั้งคัน เรามีการวัดค่าสีแล้ว มีการเก็บสีจากการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ เล็กน้อยเท่านั้น กระจังหน้า X-Line แบบนี้เลยนะครับ สีเทามาแบบนี้นะครับ กันชนของ X-Line จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ มาเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับที่สำคัญเลยนะ ยางใหม่เราให้สี่เส้นกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าลูกค้าซื้อไปแล้ว ลูกค้าใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องยาง นะครับ ล้อ X-Line จะเป็นลายนี้นะครับ ไม่มีร่องรอย มีร่องรอยเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับ จากการใช้งานนะครับ โอเคครับ ไล่มาเรื่อยๆครับ hands-free มาแล้วนะครับสำหรับรุ่น X-Line รุ่นนี้นะครับ คือเปิดประตูไม่ต้องใช้กุญแจ นะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นถังน้ำมันเนาะ ก็เป็นดีเซล ก็เติม บี เจ็ด ขึ้นไป นะครับ บี ห้า ไม่แนะนำนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ลักษณะทรงกว้างแบบนี้นะครับ ทรงแบบนี้นะครับทำให้รู้ว่าเป็น gen ของตัว ตัว G เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับสัญลักษณ์ ยี่สิบ ดี X-Line อยู่ตรงนี้นะครับทำให้เรารู้ว่าเป็นตัว Lci แล้ว เพราะตัวเดิมจะเป็น สิบแปด ดี นะครับ โอเค ครับ มาดูกล้องหลังมีมาแล้วนะครับ จากโรงงานนะครับ สภาพทั้งท้ายก็ clean ๆแบบนี้นะครับ เรามีการตรวจสอบแล้วนะครับ มีการตรวจสอบเรียบร้อยนะครับ ไม่มีการชนใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับน็อตตรงนี้ไม่มีการขยับ นะครับ ไม่มีการขยับ ไม่มีการขยับนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เวลาซื้อรถมือสอง ถ้าเรา ดูรถไม่เป็น นะครับ เราสามารถจ้าง inspector ได้ เดี๋ยวนี้ inspector ในการตรวจสอบรถว่ารถมีชนหนักชนน้อยชนเบานะครับ รู้จักเครื่องยนต์เกียร์เนี่ยมีให้เลือกเยอะมากนะครับ ลองดูในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ จะได้สบายใจนะครับ แต่เราทางเราเองก็การันตีครับ ว่ารถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำทุกคันแน่นอน โอเคครับ อันนี้คือสภาพภายนอกนะครับ อ่ะ ไปดูสภาพภายในกันต่อนะครับ เดี๋ยวก่อนไปดูด้านหน้านะ มาเปิดดูด้านหลังกันก่อนนะครับ เอ่อ เจ้าของโรงงานใช้อยู่คนเดียวอะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้านหลังแทบไม่ต้องมีมีรอยอะไรเลยครับ สภาพเดิมๆ เบาะตึงทุกจุดนะครับ แล้วก็โดยความเป็น เอ็กซ์ วัน ด้วยครับ เบาะไม่ค่อยช้ำอยู่แล้ว เบาะมีความตึงอยู่ ทุกคันนะครับ ดูสภาพแผงประตู นะครับ ไม่มีร่องรอยอะไรเลย นะครับ เราก็มาทำความสะอาดแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็มีร่องรอยจากการใช้งานเล็กน้อยอย่างเงี้ยครับ จากการนั่งนะครับ แต่ตรงนี้จะไม่มีเลย นะครับ ร่องรอยใดทั้งสิ้นนะครับ เราไม่ได้ทำอะไรนะครับ เอามาฟอกเบาะแค่นั้นเอง ก็สวยแบบนี้เลยนะ อ่ะ มาดูเลขไมล์กันนิดนึงครับ อ่ะโอเคครับ นี่ครับ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบ กิโลนะครับ กล้องหลังมีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สภาพภายในเนี่ย ถ้าเทียบเทียบกับรถใหม่เนี่ย แทบจะสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่า นะครับ เพราะว่า เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่ นะครับ มีจุดเด่นๆอะไรบ้างนะครับ ก็ เอ็กซ์ วัน คันนี้นะครับ ยี่สิบ ดี X-Line นะครับ Lci เรียบร้อยแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ ออกศูนย์ บี เอ็ม Thailand มกราปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ บี เอส ไอ จะไปหมดอีกประมาณปี สามสิบสอง เลยครับ เพราะว่าเป็น บี เอส ไอ สิบ ปีนะครับ ไมล์แท้ๆ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลนะครับ พร้อมยางใหม่ สี่ เส้น ดังนั้นแล้ววันนี้คุณซื้อไปคุณใช้งานได้เลยนะครับ warranty ยังเหลือนะครับ บี เอส ไอ ยังเหลือนะครับ สบายๆเลยครับ โอเคครับ ถ้าสนใจติดต่อเบอร์ด้านล่างครับ กับ Winner WB สามสิบหก Garage นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไง เป็นกำลังใจให้ทหารทุกท่านนะครับ ยังไงขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ